สวัสดีเด็กๆชั้นป ห้า ทุกๆคนค่ะ พบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน phonics นะคะ phonics หน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ เรียนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมหน้าที่ถัดไปนะ phonics วันนี้ของเรานะคะก็จะเป็นการออกเสียงสระนะคะนักเรียนดูนะคะตัว A กับตัว I แบบนี้นะคะอันนี้ออกเสียงว่า I ใน absolute นี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของภาษาศาสตร์นะลูกไม่ใช่การผสมเสียงของ A B C อะไรของเรานะ อันนี้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะออกเสียงว่า I ออกเสียงตามค่ะ I อีกครั้งค่ะ I มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเลยเนาะอ่ะคำนี้ค่ะอ่ะอย่างนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวครูสอนแล้วหนูค่อยไปออกเสียง ถ้าครูเปิดสไลด์คำศัพท์ตัวไหนหนูก็ออกเสียงตามดีกว่าเนาะ อ่ะข้อคำคำที่หนึ่ง nine เลขเก้านะคะคำที่สอง buy อะไรคะ เซลล์ขาย buy ซื้อ buy ก็คือซื้อนะคะคำที่สาม cry ร้องไห้นะคะสี่ค่ะ fly บินนะคะ ไม่ใช่นกนะ fly บิน kind ใจดีนะคะ เห็นไหมมีเมตตา ใจดีมีเมตตานะคะ เลี้ยงสัตว์นะคะ เล่นกับสุนัขต่อไปค่ะ smile คำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า smile นะ คำนี้ออกเสียง แล้วก็ mile นะคะ mile smile smile อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวจะมีภาพมาให้นะคะ แล้วออกเสียงตามนะ ออกเสียงค่ะ nine ต่อไปค่ะ ออกเสียงค่ะ ง่ายนะคะ กรุณาออกเสียงด้วยตนเองนะคะ ไปค่ะ ต่อไปค่ะ smile smile นะคะ ยิ้ม อ่า โอเคนะ กิจกรรมของเราหน้าที่ สี่สิบห้า นี้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ phonics นะคะ มาให้ก็คือเกี่ยวกับหน่วยเสียงเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกให้เราขีดเส้นใต้นะคะหน้าเด็กๆป ห้า วันนี้จะได้ทำสองหน้านะคะ หน้า สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะ สี่สิบห้า ให้ขีดเส้นใต้คำนะคะ ดูคำสั่งข้อ M นะ underline ค่ะ ขีดเส้นใต้ the words นะคะคำที่ออกเสียงเนี่ยค่ะ I เสียง I sound นะคะ and say แล้วก็พูดตามนะคะ อ่ะ เราไปขีดเส้นใต้กันดีกว่าเนาะ มา พร้อมแล้วคำที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราอ่านก่อนเนาะแล้วค่อยขีดเส้นใต้ดีกว่านะคะ อ่านตามคุณครูนะคะหนึ่งสองสาม I buy nine apples ฉันซื้อแอปเปิลเก้าลูกนะคะเก้าผล from the market อ่านตามค่ะ from the market จากตลาดนะคะ อันนี้อันนี้ขีดเลยเนาะเดี๋ยวลืมเนาะ buy nine นะคะ เอาไม่ตรงครูคิดตัวช่วยหน่อย อ่ะอ้าวเป็นสี เปลี่ยนสีแป๊บอ่ะ เป็นสีแดงนะคะ แดงเลือดหมู I I buy เอาแดงเข้มดีกว่า เอาเอาแดงแบบ bright ดีกว่า แดงสดใส อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ Apple ไม่ใช่เนาะสระไอไม่มีละ ต่อไปค่ะ my sister พี่สาวหรือว่าน้องสาวของฉันนะคะ cries ร้องไห้ อีกเลยนะคะ because เพราะว่า she cannot find her dog หล่อนไม่สามารถที่จะ find ที่จะหา her dog สุนัขของหล่อนเจอนะคะ แสดงว่าสุนัขเนี่ยหายนะคะ my sister จึง cries ร้องไห้เลยนะประโยคต่อไปนะคะ Tim flies a kite นักเรียนคะ flies a kite ตัวนี้หมายถึงการเล่นว่าวนะคะ ที่เป็นที่ว่าวที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของของเด็กไทยอะค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีเล่นว่าวนะคะ กับลมก็มีเชือกดึงไว้นะคะ ตอนเด็กๆครูก็เลยเคยเคยประดิษฐ์อยู่นะคะแล้วก็ไปเล่นที่ทุ่งนาโต้ลมกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะคะคำว่า fly the kite ตัวนี้ก็หมายถึงการบินไม่ใช่ค่ะ <laughs> การเล่นว่าวนะคะ Tim flies a kite นะคะ ออกเสียง I เหมือนกันนะคะ kite ก็ออกเสียง I คำนี้อ่านว่า kite นะ แปลว่าว่าว fly a kite นะคะ fly ไม่ได้หมายถึงบินก็คือ เหมือนกับให้ว่าวมันลอยลมนะคะ ทีมเนี่ยเล่นว่าวนะคะ in the park นะคะในที่สวนสาธารณะหรือว่าในสวนนะคะ ในลานสนาม อ่า ต่อไป he is kind เขาดีใจใจดีนะคะ อารมณ์ดีเนาะ he is kind. He finds her dog in the park. อุ๊ยเขานะคะ ก็ไปเจออะไรคะ เดี๋ยวตรงนี้เหมือนต้องเป็น his อ๋อ เขาก็ไปเจอสุนัขของหล่อน สุนัขของหล่อนเมื่อกี้คือ my sister ที่ร้องไห้สุนัขหายนะคะ อ่า ก็ไปเจอสุนัขของหล่อนนะคะ ใน the park นั่นพอดี He brings the dog เขานะคะ จึงได้นำ the dog นะคะ to my sister นะคะ ไปให้พี่สาวของเขานะคะ Now my sister is fine. ตอนนี้ my sister ก็เป็นไงคะ fine สบายใจละนะคะ She can smile นะ She can smile หล่อนสามารถจะยิ้มได้แล้วนะคะ เจอสุนัขแล้ว ที่จริงก็อยู่เล่นในบริเวณเดียวกันนั่นแหละเนาะ อ่า โอเคนะคะขีดเส้นใต้ ข้อ M เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะไปตอบคำถามนะคะ ข้อ L ของเรานะคะ ไม่ไปอ่ะตอบคำถามนะคะ ข้อ L L M ไม่ใช่ค่ะ ข้อ N นะคะ sorry ข้อ N นะ ลบก่อนนะ มีอยู่ห้าข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูทำการลบ under underline แป๊บอ่าห้าข้อนี้นะคะ มาเขาเขาบอกว่าให้ look, read and write นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยดูแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนนะคะ มีอยู่ห้าข้อนะในในข้อ N นี้นะคะ หน้าสี่สิบหก หน้าสี่สิบหกเพจชื่ออ่าเลขหน้าจะอยู่มุมซ้ายล่างนะคะ มา มากันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ The Grand Palace isn't in Cambodia. It is in The Grand Palace เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ The Grand Palace ก็คือสนามหลวงใช่ไหมคะ พระราชวังหลวงเนาะพระราชวังหลวงนะคะ ไม่ได้อยู่ในแคนโบเดียนะคะ มันอยู่ในไหนนะ มันจะมีคำศัพท์อยู่ต้นต้นบทนะคะ ประมาณหน้าที่สามสิบเก้าอ่าสี่สิบอะไรอย่างนี้แหละ เขาอยู่ในไหน อ่ารู้นะคะ ก็ตอบไปเลยนะคะ It's in Thailand นะคะ อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ Ha Long Bay isn't in Singapore. Is it in Ha Long Bay ไม่ได้อยู่ในสิงคโปร์ค่ะอืมอ่าวฮาลองนะคะ อยู่ในมันอยู่ในไหนคะ ประเทศอะไรนะที่เราเรียนกันไปแล้วนะหนูเติมได้เลยนะคะ หาคำตอบมาใส่เองนะ ข้อที่สาม Angkor Wat นะคะ วัดอังกอร์ isn't in Laos ไม่ได้อยู่ในประเทศลาว มันอยู่ในประเทศอะไรนะคะ อืม ต่อไปข้อที่สี่ The Petronas Twin Towers นะคะ ตึกแฝด Petronas ไม่ได้อยู่ในดูเอ่อไม่ได้อยู่ในบรูไนนะ They are in ต้องใช้ they นะ เพราะว่ามันมีสองตึกมันเป็นตึกแฝดที่อยู่ในรูปที่เราเรียนไปนะคะ ตึกแฝดเนี้ยอยู่ในประเทศใดจำได้ไหมคะ อันนี้บอกไม่ได้อยู่ในบรูไนนะ เห็นเหมือนกับอ่าไฮเทคโนโลยีใช่ไหมคะ สิ่งสิ่งก่อสร้างที่มันแบบไฮไฮอย่างเงี้ยก็จะไปอยู่ที่บรูไนใช่ไหมคะ แต่ตึกแฝดนี้อยู่ที่ประเทศอะไร ไปเติมกันนะข้อที่ห้า The Shwedagon นะคะ Pagoda เจดีย์ชเวดากองไม่ได้อยู่ในฟิลิปปินส์นะคะ มันอยู่ในไหนชเวดากองเรียนไปแล้วนะคะหนูไปหาคำศัพท์หน้าที่สามสิบเก้านะ ประมาณหน้าที่สามสิบเก้านะคะ ก็ไปเติมได้เลยนะโอเคนะคะ วันนี้ก็มีการบ้านอยู่สองหน้านะ หน้าที่สี่สิบห้านะคะ ขีดเส้นใต้ สระที่ออกเสียง I ทั้งหมด แล้วก็บอกนะคะ ประเทศเนี่ยนะคะ สิ่งก่อสร้างนี้สถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์กเนี่ยอยู่ในประเทศใดนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ อาจจะมีการทดสอบนะคะ คือการสรุปองค์ความรู้นะคะ ถ้าสัปดาห์หน้าเนาะ บทที่หนึ่งถึงสามนะคะ หนูก็ไปทบทวนนะคะ เตรียมนะคะ เปิดในหนังสือดูนะคะ ก็ได้เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ